อ้าวสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้รถมาขายลองกองมังคุดหน้าบ้าน สี่กิโลร้อยก็เลยแล่นไปซื้อมาเบิ่งสามถุงถุงละสองกิโลครับ มาพิสูจน์เบิ่งว่าถุงสองกิโลสิได้จักขีดจักกิโลเนี่ยตาช่างซื้อมาใหม่ๆเนี่ยครับตาช่างซื้อมาใหม่ๆตาช่างดิจิตอลซื้อมาใหม่ๆอ่ะถุงสองกิโลเอาถึงรถสองกิโลเฮามาชั่งเบิ่งสิได้เท่าใดนะหนึ่งกิโลเก้าขีดบ่ตรงบ่ถึงนะครับบ่ถึงสองกิโลเออรถเร่เพิ่นยังดังอยู่หน้าบ้านอยู่ครับยังเสียงยังดังวอนๆมาอยู่อันถุงที่สองก็หนึ่งกิโลเจ็ดขีดครับเอาน่ะรถเขาแล่นมาใกล้แล้วห่างเสียสิได้ไปถ่ายทันบ่นั่นเออครับ อันนี้มาชั่งเบิ่งก็ได้กิโลสี่ขีดครับลองกองบ่ตรงจักอันครับ เออการพิสูจน์เนี่ยเห็นเสียงรถโฆษณาก็ยังมีอยู่ครับ มาพิสูจน์แล้วว่าบ่ตรงจักถุงครับ กี่ตัวครับพี่น้องครับถูกต้มมาแล้วครับ